คันได้อันไปเก็บมาเอง ภูมิใจหลาย แล้วเราก็รู้ว่ามันปลอดภัยอยู่เนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ครัวอีสานจะพาทุกคนมากินผัดเห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง ครัวอีสานใส่ โอ้ จักใส่อีหยังมากมายหลายอย่าง จักลืมหยังแน่บุนี่ค่ะ ลืมอะไรไม่รู้ แต่ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่แครอท แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ ที่ไปเก็บมาบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดอัน อะไรนะ แจ่วกะปิค่ะพี่น้อง มันค่ำแล้วครัวอีสานก็เลยเฮ็ดอัน เอาอันนี้แทนนะ นี่พริกน้ำปลา อันนี้ก็ได้เนาะ เนาะค่ะเนาะ มันค่ำแล้ว มา แซ่บๆ นำกัน อยากกินอันนี้นะ นี่ มา กรอบ กรุบ มา เอาช้อนมาอยู่นะ แต่ว่ามันจะแล้วมือไหม กรอบมาก พริกน้ำปลา เอาแบบไหน แบบนี้ พี่น้อง มา เอาช้อนส้อมมาก็ต้องใช้เนาะ ทั้งเป็นหน่วยทั้งบ่เป็นหน่วยพี่น้อง ใส่หมู ใส่ไข่ ไม่มีขึ้นฉ่าย ใส่แต่ใบหอมป้อม ก็ได้อยู่ ให้เข้ากัน พริกน้ำปลาแซ่บๆ เนาะ ง่ายๆ แต่แซ่บ เผ็ด น้ำพริกกะปิ คงจะเข้ากันมากเลย แต่ครัวอีสานเนี่ยไม่มีเวลาทำนะ ผัดเนี่ยเหลืออีกตั้งหลายเลยค่ะพี่น้อง กินได้อีก ที่ไปเก็บมา สดๆ แซ่บ บ่แม่นยามก็ซื้อเพิ่นกินอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอเฮาไปเก็บได้ ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้อง คันได้อันไปเก็บมาเอง ภูมิใจหลาย <laughs> แล้วเราก็รู้ว่ามันปลอดภัยพี่น้อง ธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆ อีกคือเก่า เห็ดหูหนูไปเก็บมาเอง ภูมิใจหลาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ